ก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้เราก็อยู่เกมคุณยายและคุณตานะซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาเล่นกับ คุณยายและคุณตาทั้งสองคนนะในโหมดยากนะหรือโหมด hard นั่นเองนะเอ้ยผมวิวัฒนาการแล้วนะ เป็นไงแต่ก่อนนี่จะเล่นโหมดง่ายไหมหรือเล่นโหมดปานกลางเล่นกับคุณยายคนเดียวเล่นกับคุณตาคนเดียวอย่างเงี้ยแต่ครั้งนี้ผมมาแปลกเว้ยผมเล่นกับทั้งสองคนไปเลยโหมดยากเลยนะ โอเคแต่ไอ้สุดขีดขอไว้ก่อน <laughs> ไม่ไหวนะ <laughs> นะผมไม่ชอบโหมดที่มันเป็นโหมดมืดนะ ซึ่งไอ้โหมดสุดขีดเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะ โอเค สเต็ปนี้นะทำได้เอ้ยโอ้โห ของดี โอเคมาคุณยาย ก็จะเร็วนะคุณยาย โอเคคุณตาอยู่ไหนหนอ ไม่น่าอยู่ด้านบนปะ คุณตาจะซัมมอนในด้านล่างนะ โอเคโอ้มาโอเค ไปช็อตไปเลยคุณตาฮ่าฮ่าเก็บมานะกุญแจโอเค30 วินะเป็นเวลาที่ค่อนข้างน่ารำคาญเหมือนกันนะ มันจะเกิดมาเรื่อยๆ แล้วมันมี2ตัวด้วยไงมันน่ารำคาญนะก็ผมอาจจะเล่นจบ ประมาณ19 นาที20 นาทีนะก็อาจจะ นานไปหน่อยนะเมื่อเทียบกับเกมคุณยายที่ผมเล่นนะประมาณ10 นาที15 นาทีนะโอเค โอเคนะ คุณยายและคุณตาเนี่ยน่าเอ้ยคุณตายังไม่เกิดดิคุณยายน่าจะเกิดแล้ววะ ได้เกิดแล้วนะ โอเคเอามา เดี๋ยวก็ เตรียมยิงดีกว่า โอเคเดี๋ยวขอ ดูก่อนแฮะ ไม่มีโอเค โอเคนะขอดันนี้ก่อน เกิดเสียงโอเคเข้าไปก่อนนะในนี้มีกุญแจโอ้ นี่มัน เขาเรียกว่าอะไรวะ ที่หมุนประตูอ่ะ เรียกอะไรไม่รู้อ่ะ โอเค มา ผมอยากให้เขาอัปเดตอ่ะให้มันคานเร็วมากกว่านี้ เหมือนเกมคุณยายภาคหนึ่งอ่ะ โอเคนะเดี๋ยวนะ ขอเก็บอันนี้มาก่อน โอเค โอเคนะ โอ้โห <laughs> อย่างกับเต่านะคานโคตรช้าเลย โอเค ตาโอเคปึ๊บโอเคถ้าไม่โดนนี่มีสิทธิ์ตายสูงอะเนี่ย โอเคนะเอามาก่อน โอเคมา จะเอาไปไว้ในห้องนอนของคุณตาและคุณยายนะโอเคเพราะว่าไอ้ห้องเนี้ยมันมีไอ้นั่นด้วยนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ มีที่ลงอ่ะมีท่อลงอ่ะ เป็นบ้านที่แปลกเหมือนกันนะ โอเค <coughs> ชะแลงนะ ตรงนี้มีชะแลง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาปืนเนี่ยไปไว้ในห้องคุณตาและคุณยายนะ ผมจะเรียกห้องแบบนี้นะ โอเค กลับมาเอาชะแลงนะ มา โอเค คุณตาเนี่ยน่าจะเกิดแล้วนะ แต่เกิดด้านล่างนะ ก็สบายใจได้นะ คุณตาไม่ได้ยินเสียงเราแน่นอนนะ คุณตาเนี่ยหูไม่ดีนะ แต่ไอ้สุดขีดเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคนะ ก็จะรอยิงคุณยายอีกครั้งหนึ่งนะ โอเค คุณตาเนี่ยจะได้ยินเฉพาะเสียงแจกันนะ แจกันที่มันตกนะ หรือเสียงไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ ที่ประหารเราอะในห้องด้านล่างอะคุณตาจะได้ยินแค่2อันแค่นี้หรือเปล่านะ ส่วนคุณยายนะ มาทุกรูปแบบนะ หูดี โอเค มา เหลือคุณตานะ คุณตาน่าจะกำลังมาหรือเปล่า อู้ นี่ไง โอเค พยายามยิงพร้อมๆกันนะ ไม่ว่าจะเล่นโหมดยากหรือโหมดง่ายนะ โอเค จะได้แบบคุณตาและคุณยายเนี่ยจะได้เกิดพร้อมกันนะ โอเคนะ เอามาไว้ในท่อนี้นะ โอเค ที่ช็อตไฟฟ้าด้วยนะ แล้วก็ชะแลง เดี๋ยวก่อนนะ ชะแลงเนี่ยต้องไปไปเปิดไอ้กล่องนั้นก่อน โอเคนะ ไม่มี safe key เอ้ย padlock key ดิ โอเคนะ เดี๋ยวผมว่ารอยิงคุณยายตรงนี้ดีกว่านะ เดี๋ยวก็จะรอคุณยายอยู่ตรงนี้นี่แหละ โอเคนะ น่าจะกำลังมาแล้ว โอเค มาแล้วนะ ปึ๊บไป โอเค คุณตาอยู่ไหนหนอ เดี๋ยวนะ ตานี้เปล่า มาปะ ไม่มีนะ ไม่มา แย่เลยล่ะแบบนี้ เดี๋ยวนะ อู้ นะ เวลาที่เราเนี่ยยิงคุณตาหรือคุณยายเนี่ย สลบแล้วหรือสลบนั่นแหละ สลบไปนะ แล้วมันได้ยินเสียงของ เป็นคล้ายๆเนื้อ เป็นเสียงเนื้อที่มันกระแทกกับพื้นอ่ะ คุณตาหรือคุณยายเนี่ยก็จะได้ยินเสียงเรานะ เอ้ย ไม่ใช่เสียงเราดิ เสียง สมมติผมยิงคุณตาใช่ปะ แล้วคุณตาเนี่ยเวลาหน้าลงพื้นเนี่ยมันก็จะเกิดเสียงนะ ก็คุณยายก็มาหาเราได้เช่นกันนะ สับสนปะ <laughs> สับสนแน่เลย โอเคนะ เดี๋ยวก็จะรอคุณยายและคุณตามาก็แล้วกัน คุณตาเนี่ยไม่น่ามานะ แต่คุณยายเนี่ยมาแน่นอน นี่ไง แต่คุณตาเนี่ยเราต้องทำเสียงแจกันนะ แจกันตก เห็นไหม แจกันน่ะ ด้านหน้าเราอะ โอเค เดี๋ยวดูด้านนี้ก่อนนะ นี่ไง กำลังลงมานะ ดูนะ เห็นไหมฮะ โอเค 30 วินะ ก็เป็นเวลาที่น้อยนะ โอเค เอาแฉลงมานะ มา ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บไป เดี๋ยวก็จะแฉลงเนี่ยมาไว้ด้านล่างนี้นะ โอเค เพื่อไม่ให้มันเสียเวลานะ โอเคนะ เอาไอ้ ประแจนะ โอเค ทิ้งไว้ที่พรมก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่ได้ยินเสียงนะ พรมหรือเตียงนะ โอเค คุณยายมานะ แต่คุณตาไม่รู้อยู่ไหนนะ มาปะ ตา มันอยู่ไหนวะนะ คุณตา เดี๋ยวนะ อู้ โอเค โอเคนะ เดี๋ยวเอาปืนเนี่ยมาไว้ในห้อง ไม่ใช่ห้องดิ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้อ่ะ โอเค โอเคนะ เอาไอ้ เดี๋ยว เอานี่มาก่อน กุญแจห้องลูกซองนะ โอเค มา โอเคนะ เก็บดิ โอเค โอเคนะ ก็จะรอคุณยายมานะ ไม่งั้นโดนคุณยายดักตีหัวแน่นอน เสียงปืนเนี่ย คุณตาน่าจะได้ยินปะ มันแรงอยู่นะ โอเคนะ โอเค ได้ปะ โอเคนะ 1 นาที คุณตา คุณตา คุณตาอยู่ไหนนอ คุณตา มา มันได้ยินหรือเปล่าเนี่ย โอ้ กล้องวงจร โอเค นะ ถ้าเสียงกล้องวงจรดังนะ แปลว่าคุณตาเนี่ยอยู่ในห้องกล้องวงจรนะ แล้วก็ รู้ตำแหน่งเราแล้วนะ ก็จะเดินลงมาหาเรานะ โอเค ประแจเนี่ยน่าจะได้ใช้ต่อนะ โอเค ขอให้ไม่ติดบั๊ก โอเคนะ ไม่ติดบั๊ก ในนี้มีอะไรวะ โอ้โห ขอบคุณมากครับพระเจ้า พระเจ้าจอร์จนะ เสียนาฬิกาที่สุดเลยนะในห้องนี้ โอเค เดี๋ยวนะ ขอ ดูในห้องนี้ก่อน มันมีอะไรวะ ของไม่สำคัญนี่หว่า แย่จริง โอเคนะ ก็จะลงมาด้านล่างนี้นะ โอเค มา โอเคนะ น่าจะมีที่ตัดปะ นี่ไง โอเคนะ เดี๋ยวคุณยายก็มาละ ตรงนี้นะ ถ้ากดไปนะ คุณตาและคุณยายเนี่ย ได้ยินแน่นอนนะ โอเค คุณตาก็จะตามมาทีหลังนะ หรือเปล่านะ ได้ยินหรือเปล่าเนี่ย โอเคนะ ได้ยิน โอเค ที่ตัดมานะ พร้อมกันนะ โอเค โอเคนะ <coughs> โอเค ก็จะลงไปเอาไอ้ ปืนช็อตไฟฟ้านะ โอเค มา กฎของการยิงปืนช็อตไฟฟ้านะ คือห้าม เวลาที่คุณตาและคุณยายเนี่ยมันอยู่ซ้อนกันเนี่ย อย่ายิงนะฮะ อันตรายนะ แบบนั้น สมมติเรายิงคุณยายเงี้ย แต่คุณตาซ้อนหลังเงี้ย เราก็เก็บกระสุนไม่ทันนะ ถ้าเล่นในมือถือนะ แต่ถ้าเล่นในคอมหรือโน้ตบุ๊ก อะไรเนี่ย มันก็ได้อยู่แหละ โอเค คุณตาอยู่ไหนหนอ โอเค ไป ลงไปนะ เอ้ย บ้าเหรอ ไม่ใช่ลงนะ ขึ้น บ้าหรือเปล่าเนี่ย โอเค คุณตาอยู่ในห้องนี้แน่นอน นี่ไง โอเค ปึ๊บ โอเค โอเคนะ เดี๋ยวต้องไปเอาไอ้ที่ตัดด้วยนะ เฮ้ย ติดอะไรวะน่ะ โอเค โอเคนะ มา เอาไอ้ที่ตัดขึ้นไปก่อน ตามด้วยปืนช็อตไฟฟ้านะ โอเค ไป ยิงก่อนนะ กุญแจตู้เซฟหรือเปล่าในเนี้ย ไม่ตู้เซฟก็ padlock key หรือถ้าเป็นตู้เซฟก็ในตู้เซฟเนี่ยก็น่าจะมี padlock key อยู่นะฮะ เอานี้ลงมาด้านล่างก่อน โอเค ที่ตัดนะ มา ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ โอเคนะ ตู้เซฟนะ แปลว่าเราต้องไปเปิด ตู้เซฟนะ เปิดตู้เซฟนะ เพื่อไปเอากุญแจ padlock key นะ โอเค ด้านล่างนี้ก่อน โอ้โห อยู่แบบนั้น โอเคนะ ยิงดีหรือเปล่าวะ คุณตาอยู่ไหนวะเนี่ย มองหน้าแบบนี้ ระวังลวกนะครับคุณยาย โอเคนะ ลงไปมันโดนปะเนี่ย เดี๋ยวนะ โดนปะ มาปะ ไม่น่ามานะ โอเค โอเคนะ ไม่ได้อยู่นะ ไม่ได้อยู่ โอเค ถือว่าดีเลย โอเค คุณตามานะ โอเค มา คุณยายก็จะตามมาทีหลังนะ คุณยายหูดีอยู่ โอเค มาจริงด้วยนะ โอเค safe key มานะ ก็จะเอาไป ห้องของคุณยายและคุณตานะ เอ้ย ผมเรียกว่าห้องนอนดีกว่า โอเค มา ที่หมุนนะ มา แล้วก็ปืนช็อตไฟฟ้านะ โอเค มา โอเคนะ เดี๋ยวก็เจ้านี้ลงไปก่อน โอเคนะ ถ้าเราโยนลงไปนะ ก็คุณตา เอ้ย ไม่ใช่คุณตาดิ คุณยายเนี่ยก็ได้ยินเสียงเราอยู่ดีนะ แล้วก็ขึ้นมาด้านบนนะ โอเค เดี๋ยวก็มาแล้วนะ ต้องการยิงให้คุณตาและคุณยายเนี่ยสลบทั้งสองคนนะ โอเค คุณยายมานะ แต่คุณตาไม่รู้อยู่ไหน โอเคนะ ไม่ต้องรอนะ ลงไปเลย โอเคนะ ไม่ได้อยู่ฝั่งนี้นะคุณตา โอเค มา กุญแจตู้เซฟก่อนนะ แผ่นล็อกคีย์ปะ นี่ไง โอเค ถือว่าไปได้สวยนะ เหลือแค่ กรงแล้วนะ เดี๋ยวนะ ขอยิงอีกรอบหนึ่งก็แล้วกัน คุณตามานะ คุณยาย คุณยายอยู่ไหนหนอ คุณยาย โอเค มาแล้วนะ มา เอานี้มา โอเค เดี๋ยวก็จะเอาไปเปิดในห้องด้านล่างนะ ตรงนี้นะ โอเค แปลว่าชนะแล้วนะ เอ้ย มันติด แปลว่าลืมประแจ อู้ แย่ว่ะ นี่ไง ไอ้บ้าเอ้ย ผมลืมประแจ โอเค เดี๋ยวไปเอาก่อนนะ ขี้ลืมนะ โอเค โอเคนะ ต้องยิงอีกรอบหนึ่งแน่นอนนะผมว่า เดี๋ยวรอให้คุณยายและคุณตามาก่อนนะ โอเคนะ มาแล้วนะคุณยาย แต่คุณตาไม่รู้นะอยู่ไหน โอเค มา คุณตา คุณตาอยู่ไหนหนอ ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ ลองไปดูนะ เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่ง กลัวมันเดินมาแล้วแบบมันพุ่งเข้ามาหาเราอะ ตกใจนะ เล่นเปียโนก่อน ไม่ได้ยินเหรอ มันดังนะ เสียงเปียโนเนี่ย เอ้า ไม่ได้ยินเลย โอ้โห โอเค โอเคนะ แปลว่าใกล้ชนะแล้วนะ ไป ตรงนี้ก่อนคุณยาย โอเค ไม่ได้อยู่นะ เฮ้ย อุ้ย ไม่ทันใช่ปะ เดี๋ยวนะ ขอหลบคุณยายก่อน โอเค โอ้โห เดินตามตูดแบบนี้เลยคุณยาย เดี๋ยวต้องรอให้คุณยายไปก่อนนะ โอเค มา โอเคนะ ไปแล้ว คุณตาเนี่ยน่าจะอยู่ด้านล่างนะ โอเค มา ชนะแล้วนะ เพียงแค่ไปเปิดประตูก็ชนะแล้วนะ โอเค พอดีเลยคุณยาย โอเค ไป คุณตาและคุณยายนะก็แดงเหมือนเดิมนะ อื้อหือ งงอะดิ โอเคนะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะ กดติดตามให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย